ที่บวงสรวงและแถลงข่าวงานสุพรรณโซลเฟสติวัลในวันนี้ เนื่องด้วยและกลมกลืนกับวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นมาอย่างยาวนาน ที่เด่นชัดก็คือนำโดยคุณสมหญิงศรีประจันทายาทของแม่ขวัญจิตศรีประจันศิลปินแห่งชาติ เสาหลักด้านเพลงงานด้านดนตรี รักษาศิลปะดนตรี และการสร้างชื่อ
วันที่ 31 ตุลาคม 2566 องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้จังหวัดสุพรรณบุรี
ให้กับท่านประธานสื่อสร้างสรรค์ครับ
นะครับนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุก ก็เป็นกันเองนะคะในส่วนของภาคประชาชนที่โลกนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี รวมทั้งท่านประธานกองทุน นะคะ ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญ
ก็ดูแล ลูกหลานเขาก้าวล้ำให้ท่านผู้นำก็ดูแลส่องธรรมเอ่ย สุพรรณโซนคงงดงามชื่นช่ำกว่าเดือนงาย
มาด้วยกันสุพรรณพร้อมโชว์รู้จักสุพรรณสิงสาวแสบสันไอพวกสุพรรณต้องมาไทยจีนยวนมอญลาวโชว์กันเฮฮานะโคตรเงาพวกข้าปู่ย่าโคตรเจ๋งเขาร้องรำทำเพลงทำไรไถนามาเธอเจ้า
เอ้ยไม่เอ้ย เต็มที่แต่ท้องกิ่วเต็มที่ ที่ถ้อยคำรำขานเรื่องอาหารฉันก็พอมี
เอาเฮ้ จังหวะก่อน
ไม่ อันนี้มันงานเช้า ปกติ
เอาใหม่
ควรบอกกล่าวกันให้คันครบตามขนบประเพณี